สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดถึงประเด็นข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันนะครับสำหรับประเด็นหลักคลิปนี้เป็นในเรื่องของการพรีวิวนะครับศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับก็เข้าคืนวันศุกร์นะครับหรือว่าเอาพูดแบบง่ายๆก็คือคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มีนาคมนะครับ สองพันยี่สิบ นะเวลา ศูนย์ศูนย์จุดห้าห้า น.นะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับสโมสรลินเป็นเจ้าบ้านนะครับพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับเป็นทีมเยือนสนามลินเซอร์สตาดิโอนนะครับประมาณนี้นะฮะส่วนถ่ายทอดสดนะครับมีรับชมแบบถูกลิขสิทธิ์แบบฟรีๆ Go Thailand นะครับเว็บไซต์ Go Thailand นะฮะก็ไป search หาตาม Google กันได้หรือ จะมีใน YouTube Facebook นะครับก็ เวลาทำการแข่งขันเนี่ย search หาได้เลยครับในเรื่องของ Manchester United เนี่ย search ชื่อ แมน ยู บน YouTube ก็จะเจอถ่ายทอดสดกันนะครับเวลาอย่างที่ผมบอกไปมันก็จะขึ้นกันเลยนะครับ อ่ะทีนี้ในเรื่องของความพร้อมทั้งสองทีมนะครับเอา ในเรื่องของทางสโมสรลินก่อนแล้วกันเจ้าบ้านนะครับ คือลินเนี่ยเป็นทีมจ่าฝูงนะครับในศึกออสเตรียบุนเดสลีกานะครับณเวลานี้นะถือว่าผลงานก็ถือว่ายอดเยี่ยมเป็นอย่างมากนะครับไม่ใช่แบบว่าดีกรีเป็นทีมแบบ no name นะครับคือผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะอาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อแหละแต่ว่า ถ้าเกิด มีในเรื่องของข้อมูลจากสโมสรจากลีกออสเตรียเนี่ยถือว่าเป็นทีมโด่งดังมากนะครับในลีกของเขานะฮะแล้วก็ตอนนี้ ฟอร์มกำลังร้อนแรงมากในช่วงหลังๆนะครับด้วยการเอาชนะคู่แข่งได้ถึง แปด จาก สิบ นัดหลังสุดนะครับในศึกยูโรปาลีกรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายที่ผ่านมาเขาสามารถผ่านทีมอย่างอาเซตอักมาครับทีมดังจากฮอลแลนด์มาได้แบบสบายๆด้วยแต่ว่าในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเนี่ยนะฮะพวกเขาต้องเจอกับแมนยูนะซึ่งตอนนี้เราเองก็ฟอร์มดีฟอร์มร้อนแรงแบบต่อเนื่องนัดที่ผ่านมาในลีกเนี่ยกดกับทางซิตี้ไปสองเม็ดด้วยกันต้องมารอดูกันครับว่าดีกรีทีมจ่าฝูงจากลีกออสเตรียต้องมาเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ตอนนี้ อยู่ในช่วงผลงานที่แบบมีความกระหายมีความมุ่งมั่นแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะมีผลออกมาเป็นอย่างไรในเกมนี้นะครับซึ่งดูแล้วทางสโมสรลินเนี่ยน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สาม ซึ่งหลังสามเนี่ยโอ้โหดูแล้วเนี่ยน่าจะเจาะยากพอสมควรนะครับเพราะว่ากลางมันแน่นหลังมันก็แน่นเหมือนกันนะครับนะฮะก็ติดตามกันนะครับ ส่วนแมนยูนะครับ ความพร้อมของทางแมนยูเนี่ย รายชื่อนักเตะที่เดินทางมาฝึกซ้อมนะ ย้ำกันอีกสักรอบหนึ่งก็คือรายชื่อที่นักเตะเนี่ยเดินทางมาฝึกซ้อมมีการประกาศจากสโมสรเว็บไซต์สโมสรนะครับก็คือมีดาบิดเดกา เซอร์เจโอโรเมโรนาธานบิชอปนะครับ เคเรียนโอฮาร่านะครับเอลิกบายี่อ่ะสี่คนเมื่อกี้คือในส่วนของผู้รักษาประตูนะครับส่วนแนวรับมีเอลิกบายี่ฟอร์สเบนซ่าฟิลโจนลินเดเลิฟ แฮร์รี่แม็กไวร์นะครับลุคชอนะเอ็กเซลตวนเซเบ้อารอนมันบิซาก้านะครับเบนดอนวิลเลียมนะนี่คือพวกบรรดาแนวรับ ที่เดินทางมาฝึกซ้อม ก็เป็นชุดการฝึกซ้อมที่เตรียมพร้อมในเกมคืนนี้นั่นเองนะครับส่วนมิดฟิลด์นะครับจะมีพวกบรูโน่มีเฟร็ดมีเอนเคลโกเมส เดนเนเจมฮวนมาต้ามาติดสกอตแม็กโทมินีอันเดสเปเรรานะครับประมาณนั้น แล้วก็ในส่วนของตัวรุกนะครับจะมีไทฮิชองมี เมสันกรีนวูดโอเดียนอีกาโลนะครับนี่คือในเรื่องของรายชื่อนะครับซึ่งถ้าถามว่ามันขาดไปมันมีคนขาดไปไหมก็จะมีพวกมาร์ซิยาลใช่ไหมครับซึ่ง เเขาบอกว่าคืออย่าเพิ่งไปตื่นตระหนกกัน บางทีนักเตะอาจจะมีรายชื่อเดินทางไปด้วยก็ได้อะไรประมาณนั้นนะครับเดียโกดาโลอย่างเงี้ยชื่อหายไปลินการ์ดชื่อหายไปนะครับบางทีอาจจะเดินทาง วันวันเดินทางเลยก็ได้โดยที่ ก่อนเดินทางเนี่ยเขาอาจจะได้พักสักหนึ่งวันอะไรประมาณนั้นนะครับเรื่องนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับเอาที่ชัดเจนที่สุดก็คือเดี๋ยวรอดูรายชื่อตอนที่เดินทางนะครับตอนที่เดินทางขึ้นเครื่องไปนะครับ อ่ะโอเคนี่คือความพร้อมในเรื่องของสภาพทีมนะครับก็ยังไม่มีในส่วนของ บ็อกบาร์นะครับไม่มีในส่วนของลีแกรนไม่มีในส่วนของแรดฟอร์ดที่อาการบาดเจ็บยังมียังมีหลงเหลืออยู่นะครับแต่ว่าลงซ้อมได้ตามปกติแล้วนะครับนะก็ติดตามกันว่าจะพร้อมตอนไหนนะครับ แมนยูเนี่ยนะครับก็น่าจะมาในระบบการเล่นแบบเดิมนะ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับก็จะมีโรเมโร เอ่อคาดว่า แบ็คขวา อาจจะเป็นเดียโกดาโลหรือวันบิซาก้าก็ได้นะครับมันก็ หมุนเวียนกันอยู่สองคนเนี้ยนะครับซึ่งมีแนวว่าอาจจะเป็นวันบิซาก้านะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ย ในเรื่องของการมีรายชื่อการฝึกซ้อมเนี่ยเดียโกดาโลยังไม่มีนะครับยังไม่มีรายชื่อการมาฝึกซ้อมก็ไม่รู้ว่าเหตุผลเพราะอะไรอาจจะมีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าบางทีอาจจะเป็นวันบิซาก้าไปก่อนนะครับต้องใช้แบบต่อเนื่อง นะฮะรอดูกันนะครับส่วนเซนเตอร์อาจจะเป็นลินเดเลิฟคู่กับบายี่นะครับมีการพักแฮร์รี่แม็กไวร์ไป นะฮะแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นลุคชอนะครับหรืออาจจะเป็นเบนดอนวิลเลียมก็ได้นะครับเพราะว่าผลงานมันก็ใกล้เคียงกันนะฮะแล้วก็มักจะมีการ rotation บ่อยๆอยู่แล้วในการเล่นเกมกลางสัปดาห์นะครับสำหรับโซชามักจะมาในรูปรูปแบบแบบนี้นะฮะแล้วก็กองกลางอาจจะเป็นเฟร็ดกับแม็กโทมินีแบบต่อเนื่องนะครับแล้วก็อาจจะเป็น แนวรุกก็คือเมสันกรีนวูดบรูโน่มาต้ากองหน้าเป็นโอเดนิกาโลอะไรประมาณนั้นนะครับนี่คือ เรื่องราวเกี่ยวกับความพร้อมของทางแมนยูนะครับ ผลงานห้านัดหลังสุดนะครับของทางสโมสรลินเนี่ยนะครับชนะมาสี่เสมอศูนย์แพ้หนึ่งนะครับในลีกนะ นะฮะก็ถือว่า ผลงานดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของแมนยูนะครับอ่ะห้านัดหลังนั้นคือห้านัดหลังรวมกันทุกรายการนะครับขออภัยด้วยแล้วก็ส่วนของทางแมนยูทีมเยือนนะครับแมนยูชนะมาสี่เสมอหนึ่งแพ้ศูนย์นะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับเพราะฉะนั้นผลงานก็พอๆกันนะครับแต่ว่าลินเนี่ยแพ้มาหนึ่งครั้งเท่านั้นมันก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่อยู่ในช่วงผลงานดีทั้งคู่นะครับพูดกันแบบนี้น่าจะเข้าใจง่ายๆนะครับส่วนสถิติอื่นๆนะครับเกมนัดนี้จะเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองสโมสรเนี่ยโคจรมาพบกันนะครับรวมทั้งเป็นครั้งแรกของสโมสรลินที่ได้พบเจอกับทีมจากลีกอังกฤษด้วยนะครับ ส่วน Manchester United เนี่ยยังไม่แพ้ทีมจากออสเตรีย แม้แต่ครั้งเดียวนะครับชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์โดยชนะรวดในช่วงหกนัดหลังล่าสุดอีกด้วยนะครับ แล้วก็ สถิติต่อไปนะครับทีมดังจากออสเตรียก็คือสโมสรลินเนี่ยไม่แพ้ใครหกนัดหลังสุดในในรายการนี้ชนะสี่เสมอสองแพ้ศูนย์ซึ่งเป็นสถิติที่ เคยทำได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรอีกด้วยนะครับ รวมทั้งแมนยูแพ้เพียงหนึ่งจากสิบเก้าเกมนัดหลังนะครับนัดหลังสุดในศึกยูโรปาลีกชนะสิบสามเสมอห้าแพ้หนึ่ง รวมถึงในรอบน็อกเอาท์สิบเอ็ดนัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะได้ถึงเจ็ดนะฮะเสมอสี่แล้วก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ รวมทั้งในช่วงฤดูกาลนี้แมนยูเป็นทีมที่มีนักเตะทำประตูในรายการนี้มากที่สุดถึงสิบคนด้วยกันนะครับอ่านี่คือพรีวิวทั้งหมดนะครับที่เอามาฝากกันนะครับก็ติดตามรับชมกันนะ แฟนบอลแฟนผีคิดเห็นว่าอย่างไรนะครับผลสกอร์ออกมาอย่างไรแล้วก็การจัดทัพอยากให้มีการจัดอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้แล้วก็ ทิ้งท้ายกันก็คือ เกมนัดนี้นะครับล่าสุดเนี่ย มีประกาศแล้วนะครับมีประกาศจาก รัฐบาลของออสเตรียนะครับว่าเกมวันนี้จะเป็นการเล่นแบบปิดสนามนะครับก็คือไม่ให้แฟนบอลเนี่ยเข้าไปรับชมนะ อันนี้เป็นการยืนยันจากรัฐบาลของออสเตรียเลยนะครับเพราะว่าป้องกันไวรัสนะฮะซึ่งก่อนหน้านั้นมันมีการประชุมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่ผมอัพคลิปไป เมื่อวันที่ผ่านมาช่วงเช้าๆนะครับตอนนี้ก็มีการยืนยันเป็นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับก็รับชมกันอยู่บ้านนะครับพูดกันง่ายๆก็ประมาณนี้ แล้วก็เรื่องราวต่อมาครับเป็นเรื่องราวของทางอารอนวันบิซาก้านะครับ เอ่อวันบิซาก้าเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ผลงานสม่ำเสมอนะครับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีม Manchester United นะฮะ ตามรายงานที่ออกมาครับจาก The Atlantic ยู เค นะครับเขาก็รายงานกันออกมาว่าตอนนี้มีทีมงานสตาฟโค้ชสองคนก็คือไมเคิลคาริกแล้วก็เคเรนแมคเคนนาเนี่ยกำลังมุ่งมั่นติวเข้มสำหรับอารอนวันบิซาก้าอยู่นะครับคือแนวรับอ่ะเราทราบกันดีว่าวันบิซาก้าฟอร์มดีอยู่แล้ว แนวรับทำได้ดีอยู่แล้วแต่ว่า การเล่นเกมรุกเนี่ยนะครับเขายังเป็นจุดอ่อนอยู่ยังมีจุดอ่อนในตัวอยู่นะครับเกมรุก ยังไม่จัดจ้านซึ่งสิ่งนี้ไมเคิลคาริกกับเคเดนแมคเคนนากำลังติวเข้มกัน นะครับในเรื่องของการที่เอาชนะแนวรับดาวรุ่งของทีมอย่างฟอร์ซเบนซ่าหรือว่าเทเดนเมนจี้นะครับที่เอามาดวลกับบันบิซาก้าซึ่ง พูดกันง่ายๆว่าอัลฟอร์ซเบนซ่าเนี่ยเป็นแนวรับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับส่วนบันบิซาก้าเนี่ยจะเป็นแบ็คขวาเชิงรุกนะครับแล้วก็รุกใส่ฟอร์ซเบนซ่าทำอย่างไรก็ได้ให้ผ่านฟอร์ซเบนซ่าให้ได้หรือว่าเมนจี้ให้ได้นะครับเป็นการฝึกนะฮะเป็นการแบบใส่ trick พิเศษเข้าไปนะฮะเพราะว่าแนวรุกเราเห็นได้อย่างชัดเจนอะว่าบันบิซาก้าบางครั้งบางเกมก็เติมได้บางเกมก็ดูตันๆเล่นไม่ออกนะครับในเรื่องของการเล่นเกมรุกนะนะฮะก็ต้องปรับปรุงกันต่อไปนะครับสำหรับบันบิซาก้านะฮะ เรื่องราวของทางเดนเนเจมส์ครับตอนนี้มีรายงานกันออกมาครับค่อนข้างน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับเอ่อตามรายงาน จากสื่ออังกฤษหลายๆสื่อนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ทางเดนเนเจมส์อาจจะได้รับข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่นะครับเป็นการอัพค่าเหนื่อยขึ้นไปนะครับจาก สามหมื่นห้า สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยเป็น ห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับซึ่งอาจจะมีการเจรจากันในเร็วๆนี้นะครับอาจจะเป็นในช่วงซัมเมอร์ก็ได้อาจจะเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดอะไรประมาณนั้นนะครับก็ซื้อมาแล้วผลงานมันก็ถือว่าผ่านเกณฑ์ในเกณฑ์ที่ดีแล้วกันเพราะว่าเป็นส่วนสำคัญในหลายๆเกมเหมือนกันนะสำหรับเดนนี่เจมส์นะครับแต่ก็มีบางนัดที่จะต้องปรับปรุงตัวเองนะครับแล้วก็ในส่วนของนักเตะก็ต้องปรับปรุงตัวเองต่อไปด้วยนะครับเรื่องราวต่อไปครับอันนี้เป็นกระแสข่าว gossip กันนะครับ เดอะไทม์เนี่ยนะครับสื่อใหญ่ของอังกฤษเนี่ยมีการเล่นข่าวกันออกมานะครับว่าตอนนี้ทางโซชาได้มีการเล็งสามเป้าหมายหลักๆกันเอาไว้แล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับหรืออาจจะมีมากกว่านั้นแต่ว่าสามรายหลักๆเนี่ยนะครับก็คือจูดเบลลิงแฮมนะครับที่เพิ่งมาชมสนามฝึกซ้อมของทางแมนยูหมาดๆนี้เองนะครับซึ่ง นี่คือเป้าหมายลำดับต้นๆนะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะมีการทุ่มเงินราวๆสามสิบห้าล้านปอนด์นะครับให้กับทางเบอร์มิงแฮมซิตี้ นะฮะนี่คือเป้าหมายแรกที่โซชาเล็งกันเอาไว้จากเดอะไทม์เล่นข่าวกันออกมา ส่วนรายที่สองเป็นดีแคนไรท์นะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งนะครับของทางเวสต์แฮมนะครับที่เคยให้ความสนใจมาแล้วตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์นะครับแมนยูก็อาจจะกลับมาให้ความสนใจอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้เพราะว่า ทางแมนยูมองว่าทางดีแคนไรท์น่าจะมาเพิ่มหรือว่าเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองกลางของทางแมนยูได้นะครับแต่ก็เชื่อกันว่าในเรื่องของการคว้าตัวนักเตะรายนี้น่าจะเป็นเรื่องยากเพราะว่าเวสต์แฮมเนี่ยน่าจะมีการเรียกร้องค่าตัวที่สูงมากๆด้วยนะครับ แล้วก็รายที่สามที่เป็นเป้าหมายหลักนะครับบนทางโซชาที่เดอะไทม์เขากันเข้ามาก็คือจาดอนซานโชนะครับ แมนยูเนี่ยยังคง มีปัญหาในเรื่องของตัวริมเส้นนะครับดูเหมือนจะดีแล้วแต่ว่ามันก็ยังขัดขัดเกินนะจะเห็นได้ว่าตัวริมเส้นยังพอมีช่องว่างอยู่ก็คือตัวริมเส้นฝั่งขวานะครับที่ใครมาเล่นปั๊บมันก็ดูจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นจาดอนซานโชเราเล็งกันเอาไว้นะครับตั้งแต่เนิ่นๆแล้วตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้วแล้วก็ ซัมเมอร์นี้อาจจะกลับมาให้ความสนใจอีกรอบก็ได้ดูแล้วมันก็ชัดเจนแหละว่าแมนยูเตรียมที่จะกลับมาแต่มันก็อยู่ที่นักเตะด้วยว่าสนใจที่จะย้ายมาหรือเปล่านะครับนอกจากนี้เขายังบอกนะครับว่าอาจจะมีมุสซาเดมเบเล่ด้วยนะครับมุสซาเดมเบเล่กองหน้าของทางลียงนะครับอันนี้เป็นรายที่สี่แล้ว อาจจะไม่ได้เป็นแบบเป้าหมายหลักสักเท่าไหร่ในช่วงหลังนะครับแต่คือ list กันเอาไว้แล้วก็ค่าตัวอยู่ที่ประมาณหกสิบล้านปอนด์เป็นกองหน้านะนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือสามเป้าหมายของทางแมนยูแล้วก็บวกอีกหนึ่งที่อาจจะเป็น list รายชื่อสำรองกันเอาไว้นะครับถ้าเกิดเป้าหมายหลักๆมันไม่ได้นะฮะ เรื่องราวปิดท้ายกันครับเป็นในเรื่องราวของจูดเบลลิงแฮมนะครับรายงานต่อกันอีกทีนะครับในเรื่องของการคว้าตัวดาวรุ่งรายนี้ครับซึ่งผมก็พูดมาบ่อยแล้วนะว่าจูดเบลลิงแฮมเนี่ยมีการเดินทางมาดูสนามฝึกซ้อมของทางแมนยูมาดูโครงสร้างแล้วก็ได้รับการตอบรับจากบอร์ดระดับสูงอย่างเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับแมตต์จัดบ้างหรือว่าเซอร์เรฟฟูกูสันที่มีการแบบว่ามาพูดคุยอะไรต่างๆนะครับเป็นการโน้มน้าวซึ่งสกายสปอร์ตบอกว่าการเดินทางมาครั้งนี้ของจูดเบลลิงแฮมเนี่ย คือดาวรุ่งรายเนี่ยรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากนะครับที่ทางแมนยูเนี่ยพยายามที่จะโน้มน้าวนะครับแล้วก็พยายามที่จะให้เขาเนี่ยย้ายมาสู่ทีมแมนยูให้ได้นะครับโปรเจกต์มันน่าสนใจแล้วก็ประทับใจในเรื่องของการต้อนรับอะประมาณนั้นนะครับแต่ตอนเนี้ยเขาบอกว่ามันมีอีกหลายทีมไงเพราะฉะนั้นเบลลิงแฮมยังไม่ด่วนที่จะตัดสินใจนะครับเดี๋ยวจะมีดอร์ทมุนด์จะมี chelsea จะมีซิตี้จะมีอีกหลายทีมครับบาร์ซ่าเรอัล มาดริดก็ให้ความสนใจด้วยเพราะฉะนั้นมันยังตัดสินใจแบบเร่งด่วนไม่ได้ต้องรอดูไปก่อนแล้วก็เขาบอกว่าตอนนี้น่าจะไม่ใช่ราคาสามสิบห้าล้านปอนด์แล้วนะครับอาจจะพุ่งขึ้นไปอยู่ที่ราวๆห้าสิบล้านปอนด์ครับสำหรับดาวรุ่งวัยสิบหกปีรายนี้อีกด้วยแล้วก็ปิดท้ายกันครับอันนี้เป็นบทวิเคราะห์จากจอร์จวิลเลียมนะครับนักข่าวของทาง เอ็ม อี เอ็น นะฮะได้ออกมาวิเคราะห์นะครับเหตุผลสำคัญทำไมแมนยูถึงให้ความสนใจจูดเบลลิงแฮมทั้งๆที่เป็นดาวรุ่งวัยเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นนะครับซึ่งสรุปกันง่ายๆครับ เขาบอกว่าดาวรุ่งรายนี้นะครับเป็นดาวรุ่งที่มีการพัฒนาที่ยอดเยี่ยมแบบเรื่อยๆตั้งแต่เด็กนะครับตั้งแต่อายุสิบหกปีเนี่ยเราได้เห็นความแข็งแกร่งมันแกร่งเกินเด็กที่รุ่นๆกันนะครับแล้วก็มีความสูงใหญ่มีความแข็งแกร่งในการเคลื่อนที่ได้แบบธรรมชาติมากนะครับนะไม่เก้ๆกังๆนะครับแล้วก็มีความแข็งแกร่งในเรื่องของกายภาพนะครับมีพรสวรรค์ทางด้านเทคนิคมีการควบคุมบอลได้ดีเทคนิคความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยเด่นมากแล้วก็ มีในเรื่องของการเล่นพื้นที่แคบๆได้ดีเช่นเดียวกันด้วยนะครับนะคือพูดง่ายๆว่าภาพรวมเนี่ยนักเตะมันตอบโจทย์สำหรับแมนยูมากนะครับแมนยูก็เลยจริงจังสำหรับดีลนี้นะฮะแล้วก็ให้ดูภาพนะครับ นักเตะวัยเพียงแค่สิบหกปีอะนะครับนะสิบหกปีเท่านั้นเนี่ยสูงใหญ่ขนาดนี้ครับสูงเท่ากับอ่าพวกแบบอายุยี่สิบต้นๆยี่สิบห้าถึงแบบผู้ใหญ่ระดับผู้ใหญ่ฮะทั้งๆที่แบบอายุสิบหกปีจริงๆแล้ว รุ่นรุ่นกันเนี่ยอาจจะตัวเล็กกว่านี้เลยด้วยซ้ำนะครับดู พวกแบบเอนเคลโกเมสหรือว่าทาฮิชองอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ได้สูงขนาดนี้เลยนะแต่ว่าทางเบลลิงแฮมเนี่ยคือแค่สิบหกปีสูงเท่านี้แล้วแล้วให้คิดดูครับว่าถ้าอายุขึ้นไปมากกว่านี้โอ้โหกายภาพนี้น่าจะสูงใหญ่กว่านี้แน่นอนนะครับแล้วก็แข็งแกร่งกว่านี้แน่นอนนะครับแต่ที่สำคัญคือเขาไม่ได้สูงใหญ่อย่างเดียวอ่ะมันยังมีในเรื่องของเทคนิคความสามารถเฉพาะตัวการเล่นพื้นที่แคบได้ดีอย่างที่จอร์จวิลเลียมเขาเคาะกันเข้ามานะครับนั่นคือเหตุผลนะที่ทำไมแมนยูถึงอยากได้นะครับเพราะว่ามัน มันเป็นของดีจริงๆมันเป็นเพชรจริงๆนะครับนะแต่อันเนี้ยเราก็ไม่ทราบกันแหละว่าถ้าเกิดไปอยู่กับทีมใหญ่ๆแล้ว เขาจะเล่นได้ดีเหมือนตอนอยู่กับเบอร์มิงแฮมซิตี้หรือเปล่านะครับเราก็ว่ากันในเรื่องของอนาคตตอนนี้เราก็ดูแค่บทวิเคราะห์กันไปก่อนนะครับนะในเรื่องแบบนี้นะโอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ